สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็จะมาแนะนำ 6 เว็บไซต์นะคะ ซึ่ง 6 เว็บไซต์นี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อคุณมากๆเลยค่ะ มันจะทำให้คุณมีความสุขด้วยนะคะ และก็มีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ในโทรศัพท์ค่ะ ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะคะ 6 เว็บไซต์พวกนี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยคุณได้ค่ะ และทำได้หลายๆ อย่างเลยค่ะ เว็บไซต์แรกค่ะ มีชื่อว่า Photomania นะคะ กดเข้าไปใน Google เพื่อค้นหาเลยค่ะ นี่ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้กด use web application ค่ะ ทีนี้ก็กด edit your photos นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถตัดต่อรูปของคุณเปลี่ยนแปลงรูปของคุณนะคะ จากรูปธรรมดารูปหนึ่งเนี่ยกลายเป็นมีเอฟเฟกต์เยอะแยะเลยค่ะทำให้เป็นการ์ตูนก็ได้นะคะ ในนี้มีเอฟเฟกต์เยอะมากๆเลยนะคะ เยอะจริงๆเลยค่ะ เกือบ100ก็เป็นได้ค่ะ กด Upload Photo นะคะ แล้วก็เลือกรูปที่คุณต้องการเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้รูปมานะคะ เราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ซูมเข้าดูให้จะได้เห็นชัดๆนะคะ แล้วก็ลองเลือกดูค่ะ เราเลือกเป็น Sketch ก็ได้ Painting ก็ได้นะคะ Watercolor ก็มีเหมือนกันค่ะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ สมมุติเราเอาการ์ตูนนะคะ การ์ตูนนี้ก็เลือกได้เยอะเหมือนกันค่ะ เราจะเอาเป็นโทนิกแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ รูปของเราก็เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เหมือนการ์ตูนเลยค่ะ คุณสามารถทำได้หลายๆเอฟเฟกต์เลยนะคะ สามารถกดไปที่ Fun ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีให้เลือกเต็มเลยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนรูปของคุณเนี่ยให้ตามที่ต้นแบบเลยค่ะ แบบนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นวันสำคัญหรือวันวาเลนไทน์คุณก็สามารถเลือกรูปนะคะ แล้วมันก็จะตัดต่อให้เลยค่ะ คุณก็แค่เซฟแล้วก็ส่งให้แฟนได้เลยค่ะ เว็บไซต์ที่ 2 ค่ะ เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า pastedownload.com ค่ะ กดเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ตัวนี้มันจะสามารถทำให้เราเซฟคลิปวิดีโอได้จากทุกโซเชียลมีเดียเลยค่ะ เช่น Instagram Facebook Twitter TikTok เต็มไปหมดเลยนะคะ คุณสามารถกด copy link แล้วก็มาวางลิงก์ลง แล้วสามารถกดดาวน์โหลดเพื่อที่จะเซฟเข้าเครื่องตัวเองได้เลยค่ะ สมมุติเราจะเซฟคลิปใน TikTok นะคะ เอาเป็นคลิปนี้ค่ะ ก็กดจุด3จุดนะคะ แล้วก็กด copy link ค่ะ ทีนี้เราก็กลับไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็กดวางลิงก์ค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเขียนอยู่ตรงนี้ค่ะว่า download success แปลว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณสามารถเลื่อนลงมานะคะ แล้วเลือก quality ของคุณได้ค่ะ จะให้มี watermark นะคะ เป็น HD หรือว่าเป็น 128 kbps ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณต้องการอันไหนก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าต้องการแค่อันนี้ก็สามารถออกจากหน้านี้ไปได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เว็บไซต์ที่ 3 นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า agame.com ค่ะ ฟังจากชื่อคุณก็คงรู้แล้วนะคะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเกม อันนี้เนี่ยช่วยได้มากเลยค่ะ มีประโยชน์สุดๆสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยในโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าชอบเล่นเกมและอยากเล่นหลากหลายเกมค่ะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งคอมนะคะ คุณก็สามารถเข้า agame.com ให้ค่ะ มีทุกเกมเลยนะคะที่ใน Play Store มีค่ะ แล้วก็มีใน Quality ที่ดีค่ะ ก็คือรูปภาพชัดและเสียงก็ดีด้วยค่ะ มีเกมเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณชอบอันไหนก็สามารถกดเลือกแล้วก็เล่นได้เลยค่ะ สมมุติเรากดเล่น Bubble Shooter นะคะ นี่ค่ะ คุณภาพของเกมเนี่ยก็เหมือนที่เราโหลดใน Play Store เลยค่ะ มันเหมือนกันเลยนะคะ มันไม่เหมือนว่าเรามาเล่นในเว็บไซต์ค่ะ มันเหมือนว่าเราโหลดมาเล่นเลยค่ะ สุดยอดใช่ไหมล่ะคะ มีเกมหลากหลายเลยนะคะให้เลือก เว็บไซต์ที่ 4 ค่ะ เว็บไซต์นี้นี่เล่นแก้เหงาสนุกสนุกเลยนะคะ คุณก็คงได้ยิน GIF นะคะ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า GIF ค่ะ ก็คือเป็นวิดีโอสั้นๆที่เคลื่อนไหวนะคะ เป็นคลิปจะเป็นตลกก็ได้น่ารักก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาบอกเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยที่จะช่วยให้คุณสามารถทำให้รูปภาพนิ่งๆของคุณกลายเป็น GIF ได้ค่ะ อันนี้แก้เหงาได้ดีมากเลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีชื่อว่า freegifmaker.me ค่ะ เปิดมาก็เป็นแบบนี้นะคะ มีให้เลือกหลายอันเลยค่ะ เราก็กดเข้าไปที่ GIF Effects นะคะ สีฟ้าค่ะ ทีนี้มันจะมีให้เลือกต้นแบบหลายอันเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าคุณต้องการแบบไหนก็สามารถกดได้เลยค่ะ มีหลายๆแบบให้เลือกเลยนะคะ สมมุติเราจะเอาอันนี้ค่ะ ก็กดไปเลยนะคะ แล้วก็กด Upload Photo ค่ะ ทีนี้ก็เลือกรูปภาพของเรานะคะ พอเลือกรูปภาพเสร็จก็กด Create Effect ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รูปภาพของเราเห็นไหมคะ เมื่อกี้รูปเมื่อกี้ก็ซูมเข้าซูมออกใช่ไหมคะ รูปนี้ก็ซูมเข้าซูมออกเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณไม่ชอบก็กด delete ได้นะคะ หรือถ้าคุณชอบก็กด save to disk ค่ะ มันก็จะเซฟเข้าแกลเลอรี่ของคุณเลยค่ะ แล้วคุณก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ แก้เหงาค่ะ ต่อไปค่ะ เว็บไซต์ที่ 5 ค่ะ เว็บไซต์นี้สำหรับสายช็อปนะคะ จะเป็นช้อปปิ้งเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ เว็บไซต์นี้จะช่วยเรื่องการเทียบราคาในแต่ละแอปค่ะ สมมุตินะคะ เราเข้าไปที่ Google ธรรมดาและเราต้องการจะซื้อ A52 5G ค่ะ เราก็กดซื้อใช่ไหมคะ นี่ค่ะ Search A52 5G นะคะ แล้วเราก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้มันก็มีราคาให้ค่ะ แต่มันไม่ได้เขียนนะคะว่ามีขายที่ไหนบ้าง เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ มีชื่อว่า google.com/shopping ค่ะ นี่ค่ะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ สังเกตได้ข้างบนก็จะเขียนว่า /shopping อยู่ค่ะ ทีนี้เวลาคุณค้นหานะคะ A52 5G นะคะ ค้นหาค่ะ ตรงนี้มันเขียนมาให้นะคะ เห็นไหมคะ มันเขียนว่า DTAC เนี่ย ให้ 5,990 นะคะ และฟรีค่าจัดส่งค่ะ Power Buy Online นะคะ 19,999 ค่ะ JD นะคะก็ 17,999 บาทค่ะ ที่ Shopee ขาย 11,990 บาทค่ะ Lazada Thailand ขาย 13,189 บาทค่ะ แบบนี้นะคะ คุณก็สามารถดูได้ว่าอันไหนเนี่ยดีที่สุดราคาดูเหมาะสมที่สุดนะคะ แล้วก็กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ เว็บไซต์ที่ 6 ค่ะ ปกติเวลาคุณส่งเมลหาคนอื่นนะคะ คุณก็จะสามารถส่งได้แค่ถึง 25 MB เท่านั้นนะคะ ก็คือต้องเป็นไฟล์เล็กๆนะคะ และคุณก็ไม่สามารถส่งอย่างอื่นได้ค่ะ ถ้าเป็นไฟล์ใหญ่ วันนี้เราก็จะมาบอกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่ปลอดภัยค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถป้อนอีเมลของคุณใส่เข้าไปในเว็บไซต์นี้นะคะ และสามารถส่งได้ถึง 20 GB ค่ะ ส่งไปหาคุณที่คุณต้องการได้เลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้มีชื่อว่า wetransfer.com ค่ะ เปิดมานะคะ ถ้าคุณต้องการจะส่งเลยก็สามารถกด send a file ได้เลยค่ะ แล้วก็ป้อนรหัสอีเมลของคุณได้เลยนะคะ อันนี้ปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ด้านล่างนะคะ มันก็เขียนให้นะคะว่าสามารถส่งได้ถึง 20 GB ต่อ 1 ครั้งนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็จะเป็น 6 เว็บไซต์เยี่ยมยอดที่เราแนะนำมาให้พวกคุณดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ